เอาจุดเลยเลยครับท่าน ผู้ในการ
ของคุณครูประจักษ์ทองศรี ครับสามเบอร์สี่เจ็ดนะครับ สามสองหนึ่ง ไป
ขออนุญาตท่านขอโทษที่ด้วยครับ นี่นี่คนคนหนึ่งอยู่หนาฐานที่ถอดเสื้อแม่มันไผ่น้อนะครับ
โอ้ยลูกลูกลูกใต้ใหญ่ลูกใต้ใหญ่
โอ้นี่
อาจารย์อาจารย์ต้มสี
โอ้ครับมามา
ความพร้อมนะครับความพร้อม มาที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไป เราจะจุดบั้งไฟฐานที่หนึ่ง หมายเลขห้าสิบเอ็ดของคุณครูสุภาวรรณรายรายงาน เทพลีลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป ทิศทางสุดยอดปลอดภัย
ขออนุญาตนะครับฐานที่ห้าครับเบอร์สี่ห้า ซึ่งจะว่าคุณเสริมสร้างสรรค์ ผู้นำเขาถวาย หลวงปู่มหานาถของเรา ท่านสุทธิพัฒน์บุตตาครับ
บั้งไฟแสน ของคุณ สุทธิพัฒน์สุตตาจุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
แต่เท่แบบนี้หมอลำมากอี
ครับ ลูกลูกผู้ใดหลานผู้ใดแน่นอนแน่นี่นะ เยาวชนถอยออกนะลูกถอยออกเลย เสียแดงเสียดำเสียเขียวโอ้ยลูกหลานก็จะใส่เข้าไปนะ เออคือทึกบางดีในตลาด เสียเขียวเขียวนี่น่าเลยนะเลย ถอยออกนะครับถอยออกเพื่อความปลอดภัย
เอ่ออันนี้แม่บัตรลาที่นั่งสุกเขียวนั่งอยู่นั่นไม่ใช่ใกล้ๆบอกหมอเนี่ยใกล้ๆถอยลงมาถอยลงมา
เออเสียเขียวเขียวน้อยนะท่าน พี่น้องเขาครับ
ครับ
เยาวชนนะครับไม่รู้เรื่อง
การที่ที่อำเภอนาจรวยจังหวัดอุบลราชธานี พี่น้องครับขอบคุณนะครับฐานที่สี่พี่น้องจะเห็นว่าบั้งไฟเพิ่น เอ่อหลายเรื่องและหลายรูปแบบนะครับหลายรูปแบบฉะนั้นอันตรายอาจจะไม่เกิดขึ้น ให้ระวัง แม่ค้าตับปลานี่คือมันอยู่หนากับหัวอำนวยการเนี่ยเนาะไผ่นอนเป็นคนไผ่ตัวเนาะ อ๋อใจผมอยู่นี่ผมอยู่บังเกอร์เด้อเขามาจากไหนเนาะมาไหนเนาะ ครับด้วยความเคารพนะครับประชาสัมพันธ์นะครับ พี่น้องเดินทางมาจากอำเภอนาจะหลวยจังหวัดอุบลราชธานีนะครับน้ำตกบักเกล พี่น้องไปไปเยี่ยมไปยามเด้อขอขบวนฐานสี่ครับ นี่นะครับฐานจุดที่สี่ครับความพร้อม วางไว้แล้วนะฐานจุดที่สาม โอเคนะครับ ฐานจุดที่ห้า ต่อไป เราจะจุดไฟที่ฐานจุดที่สี่ ของคุณสมคิดคุณอนิสา สัญญารัตน์บริษัท เอ็น เอส ที Inter มอบให้ทางด้านสิรินภาสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป แสดงว่าจุดแก๊สแก๊สแก๊สเกิดเรื่องที่ไม่เข้า
ขออนุญาตฐานที่หนึ่งครับ ของคน ของคุณครูสุภาวันครับสามร้อยยี่สิบคะแนน ฐานจุดที่ห้า ลูกเจ้าพ่อบางแสนของคุณสุทธิพัฒน์หนึ่งร้อยสามคะแนน ตอนนี้มีคะแนนแล้วหนึ่งร้อยหกสิบแปดบั้ง เป็นตาท่านบอท่านเลขเด้อ ขอบคุณครับ
ขอข้อมูลครับข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่หนึ่ง number สาม
ของคุณจิตรกรใช่ไหมครับ จิตรกรอุทศ
ถูกต้องครับ
ถูกต้องไหมครับ สามเก้านะครับเบอร์สามเก้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้อมูลข้อมูลไม่ถูกกันนะครับ
เงินต่อเด้อมงคลอุตกเด้อ
จิตรกรจิตรกร
อุตกนี่ครับ ศิลปิน
สามสิบเก้าใช่ไหม
ของน้องอีกผู้หนึ่ง มงคลอุตกลูกหลานเลือดเนื้อเชื้อไขพนมไพรเด้อพี่น้อง
ขออนุญาตนะครับข้อมูล มันเป็นของคุณพิเชษนะครับ พิเชษจิตรกร ความพร้อมนะครับอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง แล้วต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่งหมายเลขสามสิบเก้าของคุณพิเชษ เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป
ต้องหนีมาไกลนะครับมาจากจังหวัดกำแพงเพชรนะครับโอ้ยกำแพงเพชรกับมาบัง มา โอ้มาไกลครับพี่น้องพญายท่อน
ขออนุญาตท่านประธานนะครับพี่น้องมาจากท่าไก่มาจาก จังหวัดต่างๆ ที่ร่วม มือร่วมใจกาแฟเป็นกาแฟ
ขออนุญาตครับข้อมูลฐานสองครับ
ฐานสอง นัมเบอร์สามสาม เบิกฟ้านครแก่เป็นบ้องไฟแสนนะครับ คุณครู คุณบุญทัน ปัดขามัง
เบอร์อะไรครับ ท่านผู้บริการหมูว่าใครดีบ้างว่า เบอร์สามสามครับ
ต่อไป จะโดนบั้งไฟ ฐานที่สองเบอร์สามสามเป็นบั้งไฟแสนของคุณบุญทันปัดขามัง ฐานที่สามคงจะพร้อมนะครับจุดได้นะครับ ยกมือด้วย โอเคนะครับ มอบหมายให้เบิกฟ้านครแกสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ขออนุญาตครับ ท่านอาจารย์ต่อไปเป็นฐานที่ห้านำข้อมูลไปก่อนครับ เบอร์ ฐานจุดที่สี่เด้อฐานนี้ก็พร้อมให้ยกมือขึ้น
ไปลงไปแล้วนะครับฐานจุดที่ห้าครับได้ไหม ฐานสี่ว่าไง
ยกมือขึ้นด้วยถ้ามีความพร้อม
โอเคครับฐานสี่พร้อมต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าของคุณอุบลรัตน์ป้ายชลาของครอบครัวมอบให้คณะเทพนมสร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุและการอุดมเวทสามสองหนึ่งเฮ้ย ว่าไงฐานห้า
ผู้ใดเนาะมากับพ่อมือเด้อ อาทิตย์ขอไปเด้อพ่อมือหมู่หนึ่ง บ้านทุ่งนางโอ่งยโสธรขณะนี้หลงทาง ไถบ้านก็รอดนะครับตอนนี้อยู่หน่วยปฐมพยาบาลเด้อ พ่อมือบ้านทุ่งนางโอ่งยโสธรหลงทาง เออตอนนี้เราอยู่ขายอยู่หน่วยปฐมพยาบาลเด้อมาครับเราเนี่ยไถบ้านก็รอด
นัมเบอร์สามสอง
ค่าย หลานเจ้าปู่ดอนเป๋าโฮงเป็นผู้สร้างสรรค์ เจ้าหน้าที่ ประปาสุวรรณภูมิสาขาพนมไพรเป็นผู้นำเข้าถวายครับผม
ครับผมขอบคุณครับต่อไปจะจุดบั้งไฟแสน ฐานที่สามหมายเลขสามสองของคุณทองคูณหมื่นรัก มอบหมายให้หลานเจ้าปู่ดอนเต้าหงสร้างสรรค์ ดูแล้วพร้อม สามสองหนึ่งไป โอ้ แน่นอนของเพิ่น แต่จะบอกตบมือเนี่ยบอกสิ่งนี้ไปเนี่ย
เอาเก็บตบมือจังหน่อยเลยครับให้กับไอ้ไอ้สันเด้อก็เสียชีวิตไปแล้วหัวหน้าค่าย
บอลลัมบอลลัม เมียบ่เงียบเลย
หมอรับมาได้มาครับ ท่านอาจารย์หมอรับเขาว่าจ้างกัน
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ สิบเจ็ด สิบแปด พบกันที่ดงมันสุขน้ำใสพนมไพร ฟรีนะครับที่ที่เบิร์ดทุกรายการ พี่น้องไปเบิ้งแล้วก็ไปชมกันแล้วกันสิบเจ็ด สิบแปดมิถุนา ดงมันสุขน้ำใส ฟรีนะครับ
ขอข้อมูลฐานหนึ่ง ฐานสี่ฐานห้าเลยนะครับ
ฐานที่หนึ่งนัมเบอร์หนึ่งแปดครับท่านอาจารย์ ใช่เทพเวลา ผู้นำเข้าถวายแด่องค์พระมหาธาตุคุณกิจกรอุทกครับ บั้งที่สองพ่อ บั้งหนึ่งท่านจุดไปถวายไปแล้ว
เดี๋ยวรอให้ฐานที่สองล็อกคอก่อนนะครับ รอฐานสองล็อกคอก่อนครับ
ท่านพญายบุญเพ่งเด้อหัวหน้าค่ายหัวก็หูจักเจจริง
ฐานที่สาม
บุญเพ่งพนะ
อย่าเพิ่งดึงนะจะเบาดึงนะฐานสามจะเบาดึงนะ อย่าไปลงไปฐานที่หนึ่งก่อนจะดึงนะ คอยหนึ่งกับสี่ซะก่อน ฐานสามจะเบาดึงเสียงเด้อ
ฐานที่สอง ลบด้วยนะครับลบด้วยลบด้วย ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่งนะครับ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง ของคุณกิติกรอุทก เทพศิลาสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่ง
ไป
ขออนุญาตท่านประธานนะครับ
ขอบคุณฐานสี่ครับ
ฐานที่สี่ นัมเบอร์สองสามท่านประธาน เป็นค่าย สิริภาสร้างสรรค์ นายธีรวุฒิบุตรพรหม
โอเคครับขอบคุณครับ
นางพัชรี
ชัดเจนครับ
ครับขออนุญาตเด้อเฮียเด่นเฮียเฮียเด่นปะนะ อันเด่นเป็นลูกไส้สงวนสินปะนะมูมาถ่ายอยู่หน้ากองด้วยกันถ่ายแล้วถ่ายอีกปะนะ เออหิวของพร้อมปะนะมาแล้วเฮียเด่นเด้อ
โอเคครับต่อไปครับดูความพร้อมนะครับเราจะจุดลงไปที่ฐานที่สี่นะครับ ต่อไป เราจะจุดต้องไปที่ฐานจุดที่สี่นะครับของทางด้านคุณธีรวุฒิบุตรพรหม คุณพัชรีอัศดง มอบหมายที่ด้านศรีนิพาสร้างสรรค์ครับสาม สองหนึ่งไป
ปาโดนพงนับทราบนะครับ ปาโดนจางเกาจางแก
ขอขออนุญาตให้ท่านประธาน ประธานผมบ้างไหม และแล้วไปไหนลูกอ่ะไอ้ดวนใช่ เป็นเด้อ เอ๊ะแบบนี้บอกว่าท่านประธานมา ท่านอาจารย์ธีรชัยบอกมานะครับ
ขออนุญาตครับ
ตกใจตกใจไปด้วย
ขออนุญาตคะแนนครับ
ครับผม
จากฐานจุดที่สี่จากค่ายสิรินภา ของคุณสมคิดนะครับสามร้อยคะแนน ฐานจุดที่หนึ่งจากค่ายเทพเวลา ของคุณพิเชษหนึ่งร้อยหกสิบคะแนน ฐานจุดที่สอง จากค่ายเบิกฟ้านครแก ของคุณบุญทันหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนน ฐานจุดที่ห้าจากค่ายเทพนม ของคุณอุบลรัตน์สองร้อยแปดสิบคะแนน ฐานจุดที่สาม หลานเจ้าปู่นะครับ ของคุณ ของคุณทองคูณหมื่นลักษณ์ สองร้อยสามสิบแปดคะแนน ขอบคุณครับ
เอาผู้ใดประกาศหาคุณเด่นครับเป็นมาได้ปัญหาเวทีเด้อ ให้ประกาศหาคุณเด่นนะครับเด้อ
ครับกำลังติดไป ใส่กางเกงแดงพ่อ เออเฮียเด่นนะครับเออไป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 หาบนยูนะหนาเวทีหนาเวทีครับ ความพร้อมข้อมูลฐานที่ หนึ่งสองสามห้าเลยครับฐานที่ห้าครับท่านผู้บริการ ฐานที่ห้า number หนึ่งสี่ ค่ายเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์ ผู้นำเข้า ผู้ถวายแด่หลวงปู่มหาธาตุ สุปรียา มัคคนันท์ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ รอสักครู่รอสักครู่ครับเดี๋ยวดูฐานจุดที่สี่ก่อนนะครับ อ่า นะครับดูที่ฐานจุดที่สี่ก่อนนะครับ ออกมานะครับทางด้านฐานจุดที่สี่นะครับ ต่อไป เราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่ห้าของคุณสุปริยามัคคนันท์มอบมาทางด้านเทพพนมสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป พอยังมุนเน่พอยังมุนบ้านต่างทอนะครับให้กลับบ้านได้แล้วมูทางอยู่รถครับพอยังมุนบ้านต่างทอ
บ้านสางทอง
ขอข้อมูลฐานหนึ่งฐานสองฐานสามนะครับ
ฐานที่หนึ่ง ฐานที่สองก็ได้ ฐานที่สองรู้สึกจะมีความพร้อมนะครับฐานที่หนึ่งบันเดอร์บังบังกรตัวไหน ฐานที่สอง number สอง เปิดฟ้านครแกเป็นผู้สร้างสรรค์ผู้ที่จะจะถวายแด่องค์พระมหาธาตุปิยรัตน์บรรณาลัยครับผม
หมายเลข สองนะครับ ฐานที่สามฐานที่หนึ่งหลบก่อนนิดหนึ่ง จะจุดบั้งไฟ ฐานที่สองหมายเลขสองเป็นบั้งไฟแสน ของคุณปิยรัตน์บรรณาลัย เบิกฟ้านครแก สร้างสรรค์ สาม สองหนึ่งไป ภาษาฝรั่งว่าโก้
Let's go
ภาษาอีสานว่าไปกันเนี่ย
ไปสติ
ขอแก้ไขครับฐานที่สองเปลี่ยนแปลงแก้ไขฐานที่หนึ่งฐานที่หนึ่ง
ข้อ ข้อมูล ข้อมูลฐานที่หนึ่งครับ
ฐานที่หนึ่ง number หกเก้า เป็นบ้องไฟแสน ผู้สร้างสรรค์เทพเวลา ผู้ที่ถวายองค์พระมหาธาตุ หาธาตุมนัสศักดิ์ สุตินันท์ครับผม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งปล่อยนะครับอย่าเพิ่งปล่อยนะครับ
ถูกต้องนะครับถูกต้องนะครับ
สี่กับห้ากำลังดึงเชือก สักครู่สักครู่
ฐานที่สอง ฐานที่สองหลบด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวความพร้อมฐานที่สองยัง
มัน
แก้ไขครับแก้ไขอยู่
สี่กับห้ากำลังดึงเชือกเอารอสักครู่ ขอเราขอรอคอก่อน
ฐานที่สี่ขึ้นเลยขึ้นดึงเลยดึงเลยดึงขึ้นเลย
ขอให้ล็อกคอก่อนนะครับ
ฐานสองว่าไงครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ
เราจะจุด
เป็นห่วงคนที่ดึงเชือกมากกว่า ขอให้ล็อกคอแป๊บเดียว
ครับด้วยความเคารพท่านประธาน ให้ปล่อยฐานที่หนึ่งก่อน
ครับ ฐานที่หนึ่งพร้อมแล้วนะครับ ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่หนึ่ง ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่หนึ่ง หมายเลขหกสิบเก้า ของคุณมนัสมนัสศักดิ์ สตินันท์ ลำชีแบน เทพเวลาสร้างสรรค์ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทสามสองหนึ่งไป ครับตัวแบบที่หนึ่ง
โอ้ เวลามาดีได้ทุกปีแล้วมาดีทุกปีมา เปลี่ยนช่วงโย
ของแท้ด้วยของแท้ ต่อไปความพร้อมครับ
ฐานที่
ฐานที่สองครับข้อมูลฐานสองฐานสาม
ฐานที่สองครับอาจารย์ครับ แก้แก้แก้ตัวครับ
ฐานที่สองเป็นเบอร์สอง